ครับ
สวัสดีครับ
ผมกับอรัญ
ตอน นี้นะครับตอนนี้อยู่ตลาดโสกหินขาวครับเขตอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ป่าลงระแนงครับ
แถวบ้านผม ว่าสิมาซื้อกับข้าวไปไว้เฮ็ดกินอยู่บ้านครับ ครับ ว่าจะซื้อไข่ผำไข่หยังอะไรจักสิมีบุขนมมีก็สิเอาแนวอื่น
ครับของป่าเยอะครับ
เอา พวกเห็ดพวกหยังไปแกงนะครับ
ครับ
นั่นกันได้มอดครับ ตลาดโสกหินขาวครับ บ่ได้มาโดนนะครับ ตะกี้เคยมานำกันได้ร้อนอยู่ครับ ข้าวนี่มาไอ้มอดครับ
ครับ
บรรยากาศช่วงนี้ก็ช่วงเช้าๆครับ8 โมงเช้าก็กว่าๆนี่แหละ
อาหารพื้นบ้านครับ ของป่าของอะไร มีเห็ดมีอะไรมี อาหาร
จะไปเบิ่งอันก่อนบ่
ครับ เดี๋ยวจะไปดูตรงแม่น้ำครับ เขาเรียกว่าเป็นโสกหินขาว เป็นอ่างเก็บน้ำ ตรงด้านล่างครับ
แล้วพอยางมาแต่ ทั้งพุ่นครับทางตลาดครับสิย่างลงมารอหลังตลาดครับตรง <laughs> แถวนี้มันจะมีแม่น้ำครับ พามาชมบรรยากาศแม่น้ำครับ
ตรงนี้จะเป็นผืนป่านะครับดงระแนงนะครับ กว้างครับหลายหลายพันไร่ครับ ถ้าใครอยากมาเก็บเห็ดก็มานี่นะครับ ป่า เป็นป่าขนาดใหญ่ ของกินของป่าส่วนหนึ่งก็มาจากดงระแนงครับที่เขาหามา โอ้เขาขุดใหม่ครับ
ครับแม่น้ำครับ แถวลอดล้านด้านหลัง
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
บรรยากาศรอบๆครับ โอ้ทางยางมาจากทางปุ่นนะครับตลาดอยู่ฝั่งทางปุ่นครับ <laughs> อยู่ทางปุ่นน่ะ
ตลาดจะอยู่ด้านบนติดถนน
เขายางลงมาเรื่อยๆครับยางลงมานี่ครับ
ขาว
นี่แหละป้ายมันครับ
ความกว้างเฉลี่ย260 เมตรยาว490 เมตรลึกเฉลี่ย450 เมตร ก่อสร้างไป มาซื้อของครับเนี่ยครับก็มาตลาด ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง มีหยังกินเนี่ย
ครับ
ไป
หลังจากที่เราเบิ่ง
เออ
บริเวณ หนองน้ำแล้วครับบัดนี้ เราก็ย่างขึ้นมาตลาดแล้วครับบัดนี้
เออ
ว่าจังไดจ้า
เห็ดขม
เห็ดขมจ้า
ถุงกี่บาทครับ
50 บาทจ้า สอบใหญ่ๆ
นี่เห็ดเพาะ
อันนี้เห็ดเพาะจ้าถุงใหญ่ๆถุงละ100
อร่อย
จ้า
พอได้
อ่อนๆเลยพ่อจ้า เห็ดเพาะนางล้วนๆบ่มีปลาย
รับมาใหม่ๆค่ะ โลละ200จ้า
อือฮึ
บ่เชื่อไหมค่ะ
นี่เห็ดเพาะครับ
อันล่างก็ได้
ของแซ่บ
เรียกเอาเลยมาดอกน้อยดอกใหญ่ สัญญาณไม่ค่ะตัวก็คืออันล่าง ฝ่ายล่างก็ได้
เห็ดขมครับเห็ดขม เอาเนื้อ
เออ
โอ้นี่หอยปัง หอยปัง
ให้คง
เออหอยโข่ง
อืม
เห็ดละโงก
หอยหัว
ค่ะหวกบ้านเฮาค่ะ
หัวมันทงหน้าเลยบ่
แม่นค่ะ
พวก มีแมงละง่ำมีปูน้อย
อืม
เป็นนกที่แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ค่ะ นะคะ
แม่นจะมุกแซ่บอีหลีนะ ว้าวนี่เฮ็ดหลายอย่างโพด
นี่เห็ด
<laughs> ย้านลำบากโพดเออ ขี้คร้านเฮ็ด
กินหยัง แกงเห็ดลึก เห็ดไข่ โอ้ เหลืองงามบ่ คนไปแกงแซ่บ
ยอดเลยเหรอ
ใช่ หวาน
ผักหวานครับ
ตั้งแต่เอียนเปิ้นมันเอาใส่กล่องมันไปเขายังสีกออกให้ใส่กล่องเขาเนาะ
หอยเป็นต้มหวาน
ฮะ
นี่ปลาไหล
เอาให้ต้มกินนะตำหุ่งว่ะ
เนี่ย
เอาถุงแม่ใส่ก่อนแล้วยังเอานี่ลงแม่
ตำหมูง่ายกับตำแซ่บ
เด้
แต่อยากกินตำ ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว50 บาทจ้า
กระเจียวจากดงระแดง
บักขวาติ
นี่บักว่า ให้มักไปเปรี้ยวครับเนี่ย
อืม
กินนะ เห็นแล้วสมปาก <laughs> ใส่น้ำปลาใส่ กินสม สองคน
ครับเราซื้อเห็ดครับ ซื้อไข่ผำต่อ
ไก่มีบ่
จานละ50 บาทครับ
10 บาท
ฮะ
ไปญี่ปุ่นมี
เออเดี๋ยวซื้อ
อีตัวมีจ้าแกงใส่บ่ นี่แต่แกงเขาใส่บักติ้ว
แม่ป้าไปได้ยังไงมั่งเลยไปเก็บเอาบ่
เออไปเก็บจ้า
ตัว ไปเก็บได้วะ
ก็บอกสองจาน
ว่าครับผม มันกินซ้ำผมบ่นั่นดอกไม่ค่อยกินหลายครับวุ่นวายแกงกินสองคนมันเฮ็ดใจ เฮ็ดผู้เดียวเอาไว้ดอก แกงแค่ผำอีกอยู่ จะซื้ออุดหนุนแม่ป้า
จ้า
ป้าในป่าเก็บเก่งมานี่คือได้หลายเลย
อันร้านเก็บมาให้ไหมล่ะ
บ่
เออขายไปเขาดอก
เห็ดครับ
ไอ้เฮ็ดแล้วครับแล้วซื้อไข่ผำต่อครับ
ละโงก สีแดง
ไข่ผำไม่ใช่
ถุงละ20 บาท
ไข่ผำ ไข่ผำ20 บาทเลยบอกนี่
ถุงละ20 บาท
มันมี10กับ20 บาทไปยัง
ข้าว20 บาท
เอาอีก20 บาทนะ
แกงไส้หมูแกงยังแกง
ไปผำกับเห็ด <laughs> ซื้อถุงหนึ่ง ครับซื้อหนังงัวนำครับ20 บาท แกงใส่ไข่ผำครับผม
นั่งลงนั่งลง
ก็ตามาบ่ยาย
ครับ นั่งลงนั่งลงอ่ะถ้าดึงอันนี้ไปให้
ใช่แล้วครับหนัง ได้แล้วครับ มี ได้นี่ครับ มีพริกสดมีหนัง วัว ไข่ผำ แล้วก็เห็ดละโงกครับ นี่ครับกับข้าวเช้านี่ สิไปเฮ็ดกิน <laughs> แกงแซ่บๆบัดนี้ครับ
ครับตลาดโสกหินขาวนี่แหละครับ ที่ใกล้ถนนดำ นี่ทางไปห้วยเม็ก ครับ ทางไปอำเภอห้วยเม็กครับพี่ก็สิทางไปบ้านผมครับ
ครับ
ถึงบ้านนะครับ หลังจากซื้อไข่ผำซื้อ มาจากตลาดโสกหินขาวแล้วครับก็มาซอยหนังงัวครับสิแกงไข่ผำใส่หนังงัวครับมื้อนี้ นี่ครับเป็นมอดแล้วยองยานางเลยครับ ยองน้ำยานางไปแล้ว
แกงไข่ผำใส่หนังวัว ซอยเป็นชิ้นๆไว้ ตะไคร้ครับ ใส่แกงผัก แกงขำแล้วก็แกงเห็ดครับ แล้วก็ซอย ครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วครับ เราก็เอา ไข่ผำลงครับ นี่ครับเขาเรียกว่าไข่ผำครับเนี่ย สีเขียวเนี่ย เป็นรูปไข่เป็นไข่เหมือนไข่ปลาไข่ เขาเรียกว่าเป็นไข่ผำ เป็นสาหร่ายชนิดหนึ่ง สีเขียว เราก็จะเอาลงไป น้ำลายใส่น้ำ
น้ำลายบ่ มันใส่หลายเกินไปเด้
แล้วก็บกถึงว่า เพิ่มความหอม ใส่หลายใส่พอดี ตำพริกใส่ครับ แต่แกงผักผำกับใส่เอ็น ร้านขายพริก เราจะใส่ไม่เยอะ
น้ำยะนาง
เดี๋ยวไว้ใส่แกงเห็ด ใส่ลงไปแล้ว น้ำยานาง นี่ครับหนังวัว ครับผม นี่โรยลงไปหนังวัว แซ่บก็นี่แหละครับ แกงผักขำใส่ หนังวัว แกงไข่ผำใส่หนังวัว
<laughs>
ครับต่อไปก็ ใส่พริกสดครับ
สุดแล้วตำละเอียดแล้ว
ครับตำละเอียดแล้ว ครับ แค่นี้พอ นี่ของนัวครับ ใส่ปลาร้าลงไป ปึ๊บ 2 ช้อนโต๊ะพอ ใส่ปลา รสชาติอาหารอร่อยก็ต้องอายิโนะโมะโต๊ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แกง ไข่ผำ ใส่หนังวัว ซีมมันก็ได้บัดนี้ ดูครับ หนังวัว
พอดีดี แซ่บเลยล่ะ
แปลว่าได้ซดน้ำเลยเนาะ ครับเห็ดครับ ต่อไปเสียนนี่ครับเห็ด จาก ตลาดโสกหินขาวดงระแนงครับเนี่ยได้มาแล้วครับเห็ดละโงก จะมีเห็ดไข่เห็ดละโงกครับ ปนๆกันมา เอาสิมาแกงครับ แต่ว่านี่ผมก็ เชียวกับ เอาตะไคร้นี่ครับลงไปก่อน ตะไคร้ กับพริกสด แล้วก็ลงไป น้ำกำลังเดือด ครับ ผักอีตู่ ครับสิมาลงใส่กับแกงหนังครับ แกงหนังใส่ไข่ผำ เพิ่มความหอม ใส่ผักอีตู่ลงไป จั่งหอม หอมอีหลีอ่ะ กินแบบ ใส่ผักอีตู่เข้าไปหน่อย
หอมแล้วพี่
ได้ ความเผ็ดนะครับ ใครเผ็ดก็ต้องกินเผ็ด ครับ ใส่ตามพริกลงไป พริกสด
นี่ครับแกงเห็ดครับ
น้ำปลาแดกลงไป ประมาณ3ช้อนโต๊ะ 2อะไรหรอวะ 3เลย ปลาผสม อายิโมโตะ ผงชูรส ครับ พอ ไปครับ ผักอีตู อีตูครับ เลย เด็ดยอดมันลงไป ชูข้าวเดี๋ยวแกงเห็ด เห็ดละโงกเห็ดเต่า เห็ดจากป่าดงระแนงครับ ผู้ใดอยากกินของป่าก็ไปดงระแนงนะครับ อาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้าน ชาวอีสาน บ้านเฮา ครับ โอ้ยหอมเลยอัน สุดยอดเลย น่ากินอ่ะ โอ้โห ครับสวย
ครับเสร็จแล้วนะครับแกงเห็ดเฮาบัดนี้แกงกระเพราเสร็จแล้วแล้วครับ นี่
หน่อยนะครับ
แกงเห็ดเฮาเรียบร้อย แกงกระผำกันแล้วแหละครับ <laughs> ตักเลยครับผม กินแล้วแกงเห็ดเฮาครับเรียบร้อยฝีมือพี่มอดครับ แซ่บ
ครับ แกงเห็ดละโงก สีสันน่ากินนะครับ มีพริกลูกโดดสีสัน เพิ่มความจวดจ้าด อาหารอีสานพื้นบ้าน มักซดน้ำก็ซด แกงไข่ผำใส่หนังวัว
แกงไข่ผำครับใส่หนังวัวครับ อันนี้เฮ็ดสองขวบเลย <laughs> สองเมนูเลยมื้อนี้ เดี๋ยวผู้ชม อยากกินไปนำครับ
สองรสชาติสอง
เพิ่นสิคิดว่าเป็นตาแซ่บ <laughs> มาเด้อครับเด้อ
อาหารอีสานพื้นบ้านเฮาครับ
มากินนำกัน
ของแซ่บ ผมกับนายอันไปซื้ออยู่ตลาดดงระแนง วัตถุดิบ มาจากธรรมชาติ
มาครับมา
มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ แกงเห็ดละโงกกับ แกงไข่ผำใส่ หนังวัวครับ เราไปซื้อวัตถุมาจาก ป่าดงระแนงโสกหินขาวครับ เพิ่งทำเสร็จ <laughs> สดๆร้อนๆเลย นะครับแกงเห็ด ก็ได้ โอ้ยแซ่บขนาดเลยครับแกงเห็ด นี่ครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับแกง
เอา
อร่อยครับ แซ่บ แกงเห็ดระโงกครับ จากป่าดงระแนง
ครับผม
แซ่บอีหลี
แกงไข่ผำ
นะครับ ท่านผู้ชม แกงไข่ผำ ใส่หนังวัวก็แซ่บครับ นี่ครับหนังวัว แกงใส่ไข่ผำ แซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บเนาะอย่างนี้
แซ่บแกงเห็ดแซ่บ ผมว่าแซ่บ
พอดีเลย
อยู่ถึงบ่ล่ะ ครับ อยู่บ่ถึงบอก นี่อันนี้กิน เออ น้ำเห็ดอันละโงกมัน อันเห็ดอีหยังก็ สีเหลือง
เห็ดไข่
เห็ดไข่เนี่ยมันก็คือกันรสชาติเดียวกันบ่
คล้ายๆกัน เอามาแกงก็ได้เอามาซุปก็ได้
ซุปก็แซ่บอยู่
คือเห็ดเฟียงเนี่ย ซุปมันสิแซ่บ ก่อนแล้วมาจี่ไฟก่อนมาย่าง
แม่นอยู่บ่
แล้วก็ตำ
มันต้องจี่ไฟสิพี่
มันคือเห็ดนี่ จี่ไฟน่ะมันพอมันอันนั้นเหลืองๆ มันสิสุกไปในตัวมัน ซุปเห็ดเฟียง ใช่
อืม
เอาบ่มาเอาเมื่อกี้ก็ลวกเอา ลวกเอาไป แล้วสุกแล้วก็มาตำเนาะ เฮ็ดซุปครับ
ครับ อันนั้นเหรอติ
มาแกงกับมาแกง แบบเห็ดละโงกนี่ก็ได้
ครับ
ครับ โอ้แซ่บอีหลีครับ เบิดแล้วครับเนี่ย
กินจนหมดจนเกลี้ยงครับแซ่บ
เกลี้ยงแล้วครับ แต่ แกงไข่ผำก็ยังเหลืออยู่ครับ เดี๋ยวไว้ให้อันกินแลงครับ อยู่ในหม้อก็ยังอยู่จักหน่อยอยู่ ตอนนี้ก็ผมกินอิ่มหมดแล้วครับ โอ้แซ่บขนาดครับ แกงเห็ด เห็ดระโงกก็แกงไข่ผำใส่หนังวัว อร่อยครับ ไปเมนูต่อไปเราก็
อาจจะเป็นพวกตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับต้มหอย
หอยปังเนาะ
งาน
หอยโข่ง ครับเมนูคลิปต่อไปก็ครับ
ดีบ่ดีก็มีโอกาสไปเที่ยวข้างนอกจะพาไอ้มอดไปถ่ายข้างนอกนำ
ติดตาม
ถ้าได้ไป บางคนถามถึงกันหลาย อยากไปถ่ายทางเขื่อนลำปาวเบิ่งแนวซั่นไปกินอาหาร <laughs> อยากให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวเบิ่งพร้อมซั่นเพิ่นว่า ก็แม่น
ที่ท่องเที่ยวที่ดังของกาฬสินธุ์
ต่อไปอาจสิ ไปถ่ายข้างนอกนำล่ะครับบ่ได้ถ่ายกินอยู่เรือนตลอดดอก พาไอ้มอดไปเปิดหูเปิดตาพร้อม
แม่น ชมวิวทิวทัศน์ ดูธรรมชาตินะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดครับ โด่งดัง เขื่อนลำปาวเท่านั้น มันบ่ได้ไปโดนแล้วอะ แต่มื้ออื่นเมนูมื้ออื่นก็ครับกินอาหารอีสานพื้นบ้านครับ อาจจะเป็นส้มตำเป็น ต้มหอย เขาเจ้าขาย
อืม อืม
อาหารป่า
ครับ
หม้องซื้อก็นั่นล่ะครับทางพู้นล่ะครับ ครับก็แซ่บอีหลีครับมื้อนี้ครับกับข้าวมื้อนี้เฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วครับ <chuckles>
แซ่บอีหลีครับแกงเห็ดครับแกงไข่ผำใส่หนังวัว
ครับอิ่ม
สำหรับ พี่มอดเฮ็ดสู่กินขอขอบคุณพี่มอดหลายๆ
ครับ
ครับ ซอยตีนซอยมือกันไปครับเฮ็ดซอยกันจัดทีมงานเฮ็ดซอยกันจั่งซี้แหละมันจั่งบ่ลำบากปานใด ครับ ผมเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ไหวดอกครับลำบาก บ่คุ้มค่าบ่เฮ็ดบ่นั่นบ่นี่บ่มีรายได้ก็บ่อยากเฮ็ดปานใด
ครับ
ค่ากับข้าวกับน้ำหมดไปก็หลายอยู่ ครับก็ท่านผู้ชมขอมาอยากให้เบิ่งอยากเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ บางคลิปก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับ
ครับตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมมา
ครับก็ตาม ครับตามคำขอนั่นล่ะ
ครับ ลงทุนก็ต้องลงทุนไปครับก็คือว่าล่ะครับ
ครับ
เดี๋ยวมี อาหารหยัง ดีๆอร่อยหมู่ผมก็สิ ถ่ายทำมาครับถ้า มีทุนมีอันนั้นครับ ทุนนายอันล่ะครับว่าถ้ามีทุนเขาก็สิไปหา
ครับ
ก็สิพากันไปหามาเฮ็ดกิน หรือตามท่านผู้ชมขอมาจั่งซี้ครับ ถ้ามีทุนไปหามาได้ก็สิเอามา ถ่ายทำมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ
ครับแม่นครับ คลิปต่อไปก็สิเฮ็ดต้มหอยกับตำบักหุ่งให้เบิ่งล่ะครับ
รับรองว่าแซ่บครับ <laughs> ครับ
รับรองแซ่บ ฝีมือพี่มอดเฮ็ดแซ่บอยู่ครับ
ครับ
กินแกงเห็ดมันก็แซ่บอยู่ ครับ
ครับ ลงตัวครับ นี่แหละครับ กินอาหาร พื้นบ้านอีสานนะครับ ว่า แนวแซ่บ ครับ <laughs> สุดยอดครับ วันนี้ครับอาหาร
ในคลิปนี้ขอลาไปแล้วครับเนาะ
ครับผม
ครับคงสิถ้ามัน ยาวๆก็ขออภัยหลายครับ คันคลิปมันยาวเกินไปก็เลยเนาะ
ครับ
ครับครับ
ขอท่านผู้ชม ติดตามต่อไปนะครับ คลิปต่อไปครับ
ครับ
เอาไว้
แล้วบางคลิปก็อาจจะพาไอ้มอดไปถ่ายกินอยู่ร้านอาหารก็มีครับบางคลิปครับ อันนี้ก็โปรดรอชมแล้วกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ